สวัสดีครับ อยู่กับบีนะคะ วันนี้ผมจะมาพากินจุดให้ได้มากที่สุดนะครับ มาดูกันเลย ตืดจ้าตืดจ้าตืดจ้าตืดโอ้โหตัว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 ใหญ่แอะ ไม
เกมยอด่นิยมบน พี ซี กลับมาอีกครั้งบนมือถือ
มาทำไมเนี่ย เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ไม่ได้ตั้งตัวนะครับเมื่อกี้ จุ๊ยเป็นไงบ้างครับ เห็นหรือยัง จะมาแดกตัวน้อยกันเลยนะครับ จืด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  เฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้า พยายามจะมาแดกค่อยไม่ได้แดกค่อยดอก จืนจืดดิน จืดดิน เห็นไหมครับ สูตรนี้แหละ ดีที่สุดแล้วนะครับ ผมจะบอก กินคนอื่นได้ง่าย เห็น มีตัวโง่ที่วิ่งเข้ามา ไม่ ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ